What do you do? What do you do? I'm a teacher, I'm a teacher. Where do you work? Where do you work? I work at school, I work at school. What can you do? What can you do? I can teach boy, I can teach boy.
Hello students, how are you? In this video, we will learn about parts of your body. จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ 1. นักเรียนต้องอ่านและสะกดคำศัพท์ได้ 2. นักเรียนทุกคนต้องบอกคำศัพท์อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายได้ และ 3. ตอบคำถามง่ายๆที่ระบุอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายได้ และ 4. มีเจตคติที่ดีต่อการใช้ภาษาอังกฤษค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ คุณครูมีเพลงมาให้นักเรียนร้องและเต้นด้วยนะคะ นักเรียนทุกคนลุกขึ้น เต้นและร้องตามเลยนะคะ
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
อีกรอบนะคะ
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนร้องและจำท่าเต้นได้แล้ว ไว้มาร้องเพลงและเต้นให้คุณครูดูตอนเปิดเรียนนะคะ ต่อไปเรามาทบทวนคำศัพท์กันค่ะ ให้นักเรียนอ่านและสะกดตามครูเลยนะคะ คำที่หนึ่ง Head Head H E A D Head ศีรษะ Face Face F A C E Face ใบหน้า Hair Hair H A I R Hair ผม Eye Eye E Y E Eye ตา Ear Ear E A R Ear หู Nose Nose N O S E Nose จมูก Mouth Mouth M O U T H Mouth ปาก Neck Neck N E C K Neck คอ Shoulder Shoulder S H O U L D E R Shoulder ไหล่ Arm Arm A R M Arm แขน Hand Hand H A N D Hand มือ Finger Finger F I N G E R Finger นิ้วมือ Leg Leg L E G Leg ขา Foot Foot F O O T Foot เท้า Toe toe T O E toe นิ้วเท้า Knee knee K N E E knee หัวเข่า Let's play game. ต่อไปเรามาเล่นเกมกันนะคะ กติกาคือคุณครูจะเปิดแผ่นป้ายแล้วให้นักเรียนทายคำศัพท์จากภาพนะคะ ไปเริ่มกันเลย มาดูภาพที่1ค่ะ นักเรียนคิดว่าคือภาพอะไรคะ ใช่แล้ว ภาพที่1คือภาพดวงตา คำศัพท์คือ eye ภาพที่2ค่ะ คือภาพอะไรคะ ภาพที่2คือภาพเท้า คำศัพท์คือ foot ภาพที่3ค่ะ ภาพที่3คือภาพปาก คำศัพท์คือ mouth และภาพสุดท้ายค่ะ คือภาพอะไรนะ ภาพที่4คือภาพหู คำศัพท์คือ ear เก่งมากเลยค่ะนักเรียน very good ต่อไปเรามาทบทวนคำศัพท์ที่เรียนมากันนะคะ Let's review. อ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Head hair ear eye neck mouth arm shoulder finger hand knee leg foot toe ต่อไปถึงเวลาทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ ใบงานที่ 1 ให้นักเรียนนำคำศัพท์อวัยวะในร่างกายมาเติมลงในช่องว่างให้ตรงตามลูกศรเลยค่ะ ใบงานที่ 2 ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพอวัยวะและคำศัพท์ให้ถูกต้อง พร้อมทั้งระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้จบบทเรียนเรื่อง Parts of your body แล้ว ให้นักเรียนไปทบทวนคำศัพท์บ่อยๆนะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย